สำนักงานเกษตรอำเภอเหนือคลอง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอครั้งที่ เจ็ด ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมหัวหน้าส่วนราชการและกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชุมประจำเดือนผู้บริหารและคณะกรรมการบริหารงานอำเภอครั้งที่ หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมพัฒนาความรู้และศักยภาพในการจัดการธุรกิจเกษตรและโลจิสติกส์ ลงพื้นที่เตรียมความพร้อมในการนำเสนอการประกวดศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ส่งมอบต้นพันธุ์พืชโครงการผลิตพืชพันธุ์ดี สำรองใช้ในกรณีช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัย และใช้ในภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร สัมมนาวิชาการและจัดนิทรรศการถ่ายทอดความรู้ หัวข้อ กระบี่เมืองปาล์มน้ำมันคุณภาพ กระบี่เมืองปาล์มน้ำมันพันธุ์ดี ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกระบี่ ร่วมต้อนรับนายวิชัยไตรสุรัตน์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ หก ในการลงพื้นที่ตรวจและติดตามความก้าวหน้า แผนการตรวจราชการและขับเคลื่อนแบบบูรณาการในพื้นที่ โดยมีนายชำนาญนุ่นดำ เกษตรจังหวัดกระบี่ กล่าวต้อนรับ ณ ที่ทำการกลุ่มแปลงใหญ่ปั๊มน้ำมันตำบลปะกาไสย ประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่าย สปก.แปลงใหญ่ ยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ระดับจังหวัดครั้งที่ สาม ณ สปก.อำเภอเหนือคลอง งานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสที่ทรงพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และโครงการจังหวัดกระบี่เคลื่อนที่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายพุทธิพงศ์ศิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ และหน่วยงานระดับจังหวัด จัดนิทรรศการและเปิดคลินิกเพื่อให้บริการด้านการเกษตรจากทุกหน่วยงาน ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลปะกาไสย อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่